สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์นาซิกอกฟู เฟิร์ม ฟิตกระชับ ปรับผิวกระจ่างใส ชะลอวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับผมเอริค สหบดีครับ
ค่ะดิฉันภัทรพรศรีเข้มนะคะ หรือว่าแพทนาซีดค่ะ
จ้า
โอ
กับรายก้ารแซบสตา
แซ่บซ่าโอ้โห
ร์เย่ ไม่ต้องตกใจนะจ๊ะว่าทำไมวันนี้
เราก็อยากหน้ามงหน้ามาบ้างเปลี่ยนลุคบ้างอะไรบ้างอยากเด็กไงเออ
เดี๋ยว มีคนเคยบอกใช่ไหมว่า ตัดออกมาแล้วเหมือนใคร
พอเถอะช่างแต่งหน้าบอกว่าเหมือนดาวมายุรีพักก่อน
นั่นไงเอ
พักก่อนเออพักก่อนนะอะไร
อ จริงเหรอเออเออเหมือนนะ
ไม่เหมือน
<laughs> ไหนลองร้องเพลงดาวมายุรีสิ
อะไรนะเวลาพี่เอลิกร้องแฟนเคยพอเถอะพอเถอะเออเออสารหน้ามาเนาะเออไม่บอกเราเหมือน
<laughs> แฟนเคยมีใช่ไหมเออ จ้าก็อย่างที่บอกเนาะเอ
Girls' Generation เออมา
อก็อย่างที่บอกว่าวันนี้คือฝันติดธุระนะจ๊ะถ่ายโฆษณา แล้วเดี๋ยวทีก็จะมา
อืม
อัปเดตตัวเองให้ฟัง
ว่า on air เมื่อไหร่
<laughs> ถูกต้อง
อะไรยังไง
สวยๆอย่างเมื่อกี้ไอ้สวยๆอย่างน้องฝันนะเล่นเป็นแม่นะ
อืม ไว้แรกเลยแหละเดี๋ยวจะบอกพี่ฝันอีกจ้าบอกพี่ฝันพี่เอลิกแอบเมาพี่ฝันบอกว่าพี่ฝันได้เล่นเป็นแม่
เออ <laughs> จริงๆ เล่นเป็นแม่ มีลูกด้วยลูกโตแล้วด้วย
แรงตรงนี้เอาล่ะเดี๋ยวเรามาเข้าข่าวแรกกันดีกว่าพี่เอลิก
<laughs> ถูกต้อง ก็ไหนๆว่ามาว่าช่วงนี้เนาะสาวสวยมาแล้วก็เธอก็เป็นอดีตด้วย
ตอนนี้ อดีตด้วยอ่ะพี่ฝันก็เป็นอดีตนะ
ใช่ไหม เอาเหรอ
พี่ฝันก็เป็นอดีตเหมือนกันพี่ฝันก็เป็นพริตตี้เหมือนกันเอออันนี้ยังไม่เคยรู้ใช่ไหมนี
อ๋อ ไม่เคยไงเพ่ราะยังไม่เคยเป็นพริตตี้เพราะหน้าอกยังไม่มี
เออเออนั่นแหละตอนตอนนี้ก็โดนปลดเกษียณเหมือนกันเพราะไม่มีหน้าอก
<laughs> อ๋อถูก
ใช่ค่ะเขาบอกตอนนี้นะคะงานมอเตอร์โชว์นะคะหรือ Bangkok International สองพันสิบสาม เริ่มต้นขึ้นแล้วอืม
ถูกต้องใช่
ก็หลายๆประชาชนทั่วไปก็หาเขาเรียกว่าแห่แหน
แห่กันไปดู
ใช่เขาบอกว่าคาดว่าปีนี้เนี่ยจะมีคนเข้าไปชมนะคะประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านคนเลยนะพี่เอลิก
ว้าว
แล้วขอโทษนะจ๊ะบัตรไม่ได้แจกฟรีนะพี่เอลิกพี่เอลิกจะเข้าไปนี่ต้องจ่ายตังค์นะจ๊ะอืม
ขาย ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งชิดในชิดใน
ใช่แต่ดีนะคะ ถูกต้องเลยยังดีที่ว่าบัตรเนี่ยยังราคาเท่าเดิมคือหนึ่งร้อยบาทเหมือนเดิมโอ้โหแม่เจ้าโอ้โห
เอ อ เธอก็ดูแล้วกันเนี่ยคือนี่คือมิสมอเตอร์โชว์หรืองาน
อันอันนี้พี่นิกกี้
พริตตี้อ่ะใช
อันนี้พี่นิกกี้เขาดังนะเขาเล่นหนังช่องสามด้วย
่ โอ
นี่อันนี้อันนี้ บี อาร์จี
้
ที่แพทบอกเธอดูสิว่าอ้ย่างฉันจะไม่โดนปลดเกษียณได้ยังไง
โอ โอ้ยตายแล้วอย่างนี้คือทุกคนก็จะมองอะไรอะจ๊ะ
เออ ใช่แล้วคนก็แห่แหนกันไปอันนี้ยังเบาๆเอออันนี้ยังเบาๆ
เนี่ยอ่าขนาดชุดอย่างเงี้ยของมอเตอร์ไซค์เขายังโชว์ได้อะคุณคิดดูแล้วกัน
อันนี้เบาๆอ่ะอันนี้ยังปิดหน่อย
ใช่ไหมอื ม
อันนี้รู้สึกจะเป็นดูคติมอเตอร์ไซค์ก็ยังปิดหน่อย
นี่
อันนี้เป็นธนาคารกรุงไทย
อ่ะอันนี้มา
อันนี้เพื่อนพี่เพื่อนแพทเองชื่อพี่จอย
นี้ โอ้โหเนี่ยแหละคุณ
เออ อันนี้อันนี้ไม่แน่ใจนะ
นี่อันนี้คือคนหรือว่าเป็นตุ๊กตา
น่ารักเห็นไหมหน้าเขาเป๊ะมาก
สวยไหมจ๊ะ
แต่บางทียังมีค่ายรถอย่างนี้ อันนี้โตโยต้าเขาก็จะคงคอนเซปต์ที่แบบเรียบหรูดูดีอยู่ แต่ถ้าเกิดเป็นค่ายรถนำเข้าอย่างนี้ก็
อืม
โอ้โหเซ็กเอ็กแตกไปเลยจ้า
แล้วอย่างเงี้ยล่ะคุณอันเนี้ยอันเนี้ย
เอออ่ะอันนี้ไม่รู้นะ อันนี้ก็แบวมากเลยนะ เห็นไหมขนาดฉันตัดผมฉันยังแบวไม่เท่านางเลยอ่ะโอ้
ไม่ได้บอกว่าที่ฉันเห็น
ดูหน้าอกสิ
<laughs> ก็นั่นแหละ
ไปเราไปทำนมกันเถอะพี่อริไปเราไปทำนม
นั่นไงเห็นไหมอ่านี่ชีก็บอกเปรี้ยวเก๋
เอออันนี้เบาๆแล้ว
เออ
แล้วเขาก็บอกว่านะคะในงานมอเตอร์โชว์เนี่ยมีค่ายรถที่มาร่วม สามสิบหก บริษัท โอ้โห อันนี้อีซูซุแน่เลย นี่อันนี้ดูคติดูคติ
ถูกต้อง
เขาบอกว่านะคะเขาก็จะมีแบบข้อเสนอต่างๆ มากมายของรถสุดหรูนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Rolls Royce นะคะ รุ่น Extended Wheelbase นะคะ อยู่ที่ราคา สี่สิบสองจุดห้า ล้านบาท
เท่านั้นเองนะจ๊ะอืม
เบาๆนะจ๊ะเราสองคนก็ซื้อได้แต่แค่เป็นหนี้ตลอดชีวิตเท่านั้น
ฉันขอฉันขอดาวยี่สิบบาทขอผ่อนเดือนละห้าบาทได้ไหมตลอดชีวิต
อุ้ย เอาพริตตี้กลับบ้านไปก่อนละกันพี่เอลิ
ไม่เอาฉันเอาเจ้าของเลยได้ไหม
ว่าแรงตรงนี้แหละนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปวันในปีนี้นะคะมอเตอร์โชว์ สองพันสิบสาม เนี่ยเขาก็จะมีค่ายรถนะคะเยอะแยะมากมายรวมไปถึงข้อเสนอสุดพิเศษด้วย ใครที่บอกว่าอยากจะได้รถในปีนี้ก็รีบไปดูเพราะว่าทั้ง New Accord New Vios แล้วก็ค่ายรถต่างๆ Benz E-Coupe มาเพียบเลยอืม
โอ้ใช่ฮะอย่างที่เห็นก็คือจริงๆอ่ะเราก็อยากเอามาให้ดูนะเรื่องแบบว่ารถเนี่ยแซ่บๆทั้งนั้นเลยนะฮะตั้งแต่หลักไม่กี่แสน
อ๋อ
ดัน
อีโก้คาร์ อีโก้คาร์เบาๆได้ข่าวน้องสวิฟเพิ่งเดินสอยไปนะจ๊ะ
หลักเกือบร้อยล้านอย่างนี้นะ ถูกต้องจ้าสวยงามมาก
<laughs> น้องสวิฟเปิดซิงไปแล้วเรียบร้อย
ถูกโดนปลดซิงไปแล้วไม่เป็นไรยังไม่ถึงยังไม่ถึงอาทิตย์เลยเข้าข้างหลังด้วยยังไม่ถึงอาทิตย์เลยที่สำคัญผู้ชายสองคนด้วย
เข้าข้างหลังด้วยเข้าข้างหลัง เออใครที่อยากจะไปดูอีโก้คาร์อย่างน้องสวิฟก็สามารถแวะไปดูได้อืม
ใช่ สาวๆก็สวยๆอย่างนั้นเลยนะจ๊ะ
ใช่แล้วจ้า
ก็ใครถ้าเกิดว่าสามารถไปเที่ยวนะงานมอเตอร์โชว์แล้วก็ถ่ายรูปอ่ะส่งเข้ามาให้เราดูก็ได้เนาะ
ว่าพริตตี้เซ็กเอ็กแตกขนาดไหนค่ายไหนเอ็กกว่ากัน
อืม เออเออน่าบอกนะว่าค่ายไหนเซ็กกว่ากันก็
เออ
phone in เข้ามาบอกเนาะสำหรับคนที่ได้ดูแล้วหรือว่ายังไม่ดู
เปล่าเราจะได้มุ่งหน้าเข้าไปดูค่ายนั้นอย่างเดียว
ฉันก็ว่างั้นแหละว่ามันมีแบบว่าการเต้นด้วยนะคุณหรือว่าเปิดตัวอยู่
อ๋อ
อยู่เอ่อแบรนด์หนึ่ง
อืม
ก็คือแบบว่าใส่คุณเห็นชุดใบเตยใช่ไหม
เอาใบเตยอาสยามชิมิชิมิ
เอออะไรอย่างนั้นน่ะชีก็มาเปิดเลยประมาณสักเจ็ดคนนะ
โอ้โห
เจ็ดคนได้แล้วก็เดินเนี่ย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 อ่าอ่าสี่คน
นี่เอานี่ไงบี อาร์ จี บี อาร์จี นี่แหละนี่แหละชุดนี้แหละ เอ็กซ์ แตกปะล่ะบี
เออ
อาร์ จี
เปิดตัวกินขาดอ่ะ
นี่คืออันนี้คือพิตตี้นะไอคนที่มัดผมสูงนะชื่อน้องหลุยคนข้างหน้าชื่อน้องฟ้า
นั่นน่ะ
หน้าอกสามสิบห้าทุกคน
โอ้แม่เจา
ดูดูท่าเดิน้นี
ฉันอ่ยากเอาเขามาเดินในรายการอย่างนี้บ้างจังเลย
ดูดูหน้าอกนะจ๊ะดูหน้าอกอันนี้เมย์แม็กซิม
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อันนี้เมย์แม็กซิมเต้นทีนึงเนี่ยเขย่าหัวใจ
นี่นี่ นี่ ต้องอย่างนี้
เออ เออ อันนี้ บี อาร์ จี นี่เบาๆ
ใบเตยก็ใบเตยเถอะ
ใช่แล้วดูชุดนางนะจ๊ะกับกางเกงในกับเสื้อชั้นในเลยทีเดียว
นั่นไง
แต่เขาก็มี prop นะมีวิงวิงอะไรอย่างเงี้ย
หลอกสายตาไงจ๊ะแต่คิดว่าจะหลอกคนดูอย่างเราได้ไหม
ดูดิเห็นไหมดูหน้าอกนะคะ
เอ อวิตายแล้ว
บี อาร์จี
รสจ้า
บี อาร์จี เลิศมากค่ะ
ของแท้หมดเลยใช่ไหมจ๊ะ
หรอ <laughs> ไม่เหลือค่ะผ่านมีดหมอกันมาเรียบร้อยแล้วแต่น้องหลุยนี่หน้าอกแท้นะคนนั้นน่ะ
โอ้โห
คนที่ไม้ผมมาหน้าอกแท้นอกนั้นก็ทำหมด
แม่ให้มาดีนะเนี่ย
นอกนั้นก็ทำหมดนะคะ
สมควรโอ้ยตายตายตายนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะ
อ่าอันนี้ก็ค่าย บีอาร์จีนี่อันอันนี้จะเป็นรู้สึกว่าจะเป็นโมเดล
เป็นไงอ่านี่อ่ะดูเก๋ๆอ่าใช
เขาเป็นฝ่รั่งหมดเลย ค่ายรถค่ายนี้ก็จะเป็นรถนำเข้านะคะก็เลยเน้นในเรื่องของนางแบบที่เป็นฝรั่งนี่เดี๋ยวเจ๊เบียบจะมานะจ๊ะ
ต้อง
เตรียมตัวไว้
ฮะเจ๊เบียบจะมาเดินเหรอ
ใช่เจ๊เบียบจะมาเดี๋ยวเจ๊เบียบจะมานะจ๊ะแต่ไงทุกคนก็รอฟังสิบสี่วันมีเจ๊เบียบแน่นอน
<laughs> จ้า สักสักอันน่ะสักที่เหอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องมานะคะคอยดูพี่เบียบพี่เบียบเดี๋ยวเราจะมาเดินเองพี่เบียบอืม
นะจะบอกว่าเราก็ชอบนะคอนเซปต์ของเอ่อรถเบนซ์น่ะ
อืมปีนี้เขาเรียบหรูนะ
ก็ยัง ยังเรียบหรูเหมือนเดิมปีที่แล้วชีก็มาแหวกแนวแล้วมีน้องคนหนึ่งที่แบบโกนหัว
อืม เออไอ้ได้คันนั้นวอนโวคุณพี่อันนั้นวอนโววอนโววอนโวเออวอนโวอันนั้นชื่อปอปาเออ
อ๋ออ๋อเหรอนั่น แต่ชอบเออวันโมก็ชอบนี่รู้จักอีก
รู้จักรู้จักไปทำงานด้วยอันนั้นชื่อปอปาเนี่ยวอนโวแต่ไม่แน่ใจว่าปีน
นี่ ปีที่แล้วปีที่แล้วเขาเด่นสุดแล้วนะเราว่านะ
ใช่แต่ปีนี้ไม่รู้ว่าเขายืนอะไรนะไม่แน่ใจเหมือนกันรู้สึกว่าจะเป็นรถของจีนมั้งชื่ออะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วอืมเออนี่ซี
โอ้โอ้โอ้เอ๊ะฉันอยากรู้ว่าปีนี้ปีนี้จะมีนำเข้าอีกไหมรถของจีนที่บอกว่าดูราคาบอกว่าเป็นสิบล้านยี่สิบล้านแต่ว่าราคาไม่กี่ล้านสองสามล้านเอง
เอ็น เอ็นมาก อืม รู้สึกปีนี้เขาจะชื่ออะไรนะฮาวาฮาวาสักอย่างฮาวามอเตอร์ไอเราเราก็งงเอ๊ะฮาวามอเตอร์คืออะไรเออเดี๋ยวไอไปดูกันอืมใช่แล้วโอ้โหเบรกแรกมาก็เปิดตัวแบบว่าสบระฮัมบัมบัมกันเลย
เออเอออะไรสักอย่างอ่ะ เออ ถูก ถูกนั่นแหละถ้าเกิด
เออไปทำศัลยกรรมกัน
ปะ <laughs> เออเนาะเดี๋ยวรอบหน้าเราไป
โอ้ไปทำศัลยกรรมกันเถอะ
หาเชิญคุณหมอมาคุยมั่งดีกว่าเนาะเกี่ยวกับเรื่องศัลยกรรมดีไหม
อืม โอ้ดีโอ้โหรับรองเลยว่าเรา ซี เอ็น เอ็น หน้าข้างหน้าเลยอืม
ฉันขอทำฟรีก่อนเนี่ย <laughs> เอ้ยคุณได้ดูไหมว่าวูดดี้เกิดมาคุย
แรงแล้วค่ะ ทำไมหรอไปทำศัลยกรรม มา
no no เอ่อรายการวูดดี้เนี่ยตอนเช้าอ่ะช่องช่องเก้าอ่ะเออเขาเอาผู้หญิงที่เป็นผู้ชายมา
อืมอืมอืม หืม
งง
ผู้หญิงที่เป็นผู้ชายคือผู้หญิงไปทำศัลยกรรมเป็นผู้ชาย
เขาเป็นผู้หญิง ถูกต้องเขาอยากศัลยกรรมเป็นผู้ชายเขาก็ไปผ่าไปตัดไปเปลี่ยนแปลงทุกอย่างแม้กระทั่งเสียง
อ๋อ เออ
เออ
เฮ้ยน่าดูนะเดี๋ยวไปดูย้อนหลังดีกว่า
เออ โอ้เดี๋ยวตอนแรกจะเอามาแหละแต่แบบว่าอืมนะ เฮ้ยจริงๆคุณที่สำคัญนะเขานอกจากแปลงเพศแล้วเนี่ยเขาก็ถามเจาะลึกไปว่าแล้วอารมณ์มันขึ้นได้ไหมอะ
เออ เออเออเราเราขึ้นได้ไหม
ใช่ไหม ขึ้นได้นะมันมีหลายวิธีคุณอย่างที่น้องคนนี้น้องผู้หญิงคนนี้เออน้องผู้ชายกลายเป็นผู้หญิงโอ้แต่ละปวดหัว
อืมน้องผู้ชายน้องผู้ชายแล้วเออ
เนี่ยคนนี้ที่เขาเลือกนะเขาเลือกแบบกดปุ่มว้ายกดปุ่มปุ๊บมันก็ดื้อ
เฮ้ยจริงเหรอมีกดปุ่มด้วยเหรอ
จริงที่สำคัญก็คือ
ไปกดบ้าง
เหมือนกันเสร็จเหมือนกันคุณ
เออ
สุขสมอารมณ์หมายเหมือนกันเขาบอก
คือเดี๋ยวนี้ทำไมวงการแพทย์นี่มันเจริญก้าวไกลกันอย่างนี้
นั่นไง
จากผู้หญิงกลายเป็นผู้ชายจากผู้ชายกลายเป็นผู้หญิงเออแล้วผู้หญิงอย่างเราล่ะไม่เหลือ
ไอ้เรื่องเรื่องที่ว่าผู้ชายเป็นผู้หญิงนี่มันก็ง่ายเนาะเพราะเราก็บริโภคข่าวบริโภคสื่อมาเยอะแต่ว่าที่แบบว่ากลายเป็นผู้ชายเนี่ยไม่ค่อยมีเนาะ
อืม อืม
อยากเป็นบ้างไหมอ่ะ
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวรอนะตอนนี้
อย่าเลยเป็นอย่างนี้แหละดีแล้ว
เป็นอย่างนี้ดีแล้วเป็นแบนอย่างนี้ดีแล้ว
ร้องเพลงลูกทุ่งเก็บตังค์ต่อไป
อุ้ยน่าเหมือนเดี๋ยวให้คุณผู้ชมถามคุณผู้ชมดีกว่าว่าเหมือนมากไหมคะดาวมายุรี
ใช่อ่ะอ่ะอ่ะดูนะฮะว่าเหมือนหรือเปล่าไงก็ phone in เข้ามานะ phone in เข้ามาได้เลยว่าเหมือนดาวมายุรีไหมที่
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ศูนย์ สอง เก้า สาม หก สาม สอง ศูนย์ สอง
นี่เดี๋ยวจะไปใส่วิกแล้วฉันโอ้โหอารมณ์เสียอุตส่าห์ตัดมาเมื่อวานเลยนะคุณผู้ชมเนี่ยทรงเนี้ย
ฮะ อีกนิดนึงอ่ะดาวมายุรีก็ต้องมีพ็อปอยู่นะ
ขนนกอะไรอย่างเงี้ย
เออมีขนนงขนนกอะไรอย่างเงี้ย
เอ อเดี๋ยวจะไปสู้คราวหน้าคราวหน้าจะมาสู้เลยจ้า
รับรองเหมือนแน่นอนเออ เห็นไหมเออฉันบอกว่าน้องๆพริตตี้หลายๆคนนะที่อยู่งานมอเตอร์โชว์ปีนี้ก็คือเป็นลูกค้าของเราอีกหนึ่งท่าน
อืม ถูกต้องเลยเพราะว่าอย่างที่เห็นไปว่าบางคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำศัลยกรรมหน้าอกแต่เขาอยากอวบอึมเออ
ใช่ ทำยังไงง่ายๆเลย
เขาก็มีตัวช่วยด้วยอันนี้ทานแล้วเป็นผลพลอยได้หลายคนบอกอุ้ยทานแล้วอึมหรือเปล่าอันนี้เขาเรียกว่าผลพลอยได้
ผลพลอยได้จริงๆจริงๆก็คือเอ่ออาหารเสริมนาซิสนะครับคือมันช่วยเป็นเสริมอาหารนะจ๊ะจะเข้าไปช่วยปรับฮอร์โมนของคุณผู้หญิง
เออ อื
จากภายในสู่ภายนอกเลยเพราะว่ามันมีโปรตีนสกัดจากถั่วเหลืองนะจ๊ะที่มีเอสโตรเจนใกล้เคียงกับฮอร์โมนของเพศหญิงเออและที่สำคัญคือปลอดภัยด้วย
ม อ่า จ้า อืม
เออแล้วมีอะไรอีกจ๊ะ
นี่เลยนะคะแล้วก็มีสารสกัดจากปลาทะเลน้ำลึก
ถูกต้องคือคอลลาเจนนั่นเอง
อืม ใช่แล้วนะคะนี่เลยอยากจะรู้ว่าทานแล้วนี่จะเป็นยังไงดูพรีเซนเตอร์ของเราซะก่อน
อืม โอ
ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีนางก็ยังเป็นแบบนี้หุ่นนางก็ยังเช้งกระเดบแบบนี้หน้าอกหน้าอกแบบนี้
้ เห็นไหมที่สำคัญคือเธอก็ฉีดสเต็มเซลล์นะคุณ
อืม ใช่ <laughs> ไม่ไม่เกี่ยวกับนาซีส
อ้าวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกับนาซีส
ไม่จะบอกว่าสเต็มเซลล์สเต็มเซลล์มันก็มีผลไงคุณ
ใช่โอ้โหแต่ละ
ก็มีผลดีนะคือยิ่งบอกว่าสเต็มเซลล์กับนาซิสผสมกันปุ๊บโอ้โหทีนี้ใครก็ตามชีไม่ทันน่ะ
อืม ใช่แล้ว
นับวันยิ่งเด็กลงเด็กลงเด็กลง
ถูกต้องเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนอยากจะมีใบหน้าที่เด็กแล้วก็หุ่นที่ดีรวมไปถึงนะคะอกฟูรูฟิตเหมือนพี่บุ๋มแล้วแล้วก็อย่าลืมนาซีสอืมนี่จ้า
ถูกต้องฮะที่สำคัญฮะถ้าเกิดว่าคุณตาม ไอ จี ของพี่บุ๋มอ้อมีหนังสือ magazine เล่มหนึ่งนะที่ตัว G กับตัว
เออ
โอ โอ อย่างเงี้ย
อืม
เออมีอันนึงเขาก็ไปลงเนี่ยแหละลงข่าวคุณบุ๋มปนัดดานี่แหละ
จริงเหรอลงว่าไงอ่ะ
จริงก็เออนางร้ายที่มีเอ่อนางร้ายที่มี sixth sense
เอออ่ะอ่ะอ่ะ
ที่ไปฉีดสเต็มเซลล์
อ่ะ
เอ่ออะไรอย่างเงี้ยคุณก็เมาส์มอยกันไปว่าฟิตหรือเปล่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยสารพัด
เอออยากรู้คุณต้องลองนาซีแล้วคุณจะรู้ว่าพี่บุ๋มมาฟิตจริงหรือเปล่านี
นั่นไง ถูกต้องเอ่
เออ
อเห็นไหมชีก็มาการันตีอย่างนี้ที่สำคัญมีรางวัลด้วยที่เห็นอยู่นี่ผมให้ดูเลย
โอ้โห นี่นะคะนี่ถือคนละอัน เลย
The Best เอส เอ็ม อี Award สองปีซ้อนนะจ๊ะ คือรับจากคณะท่านองคมนตรีด้วยนะจ๊ะ ทุกปีเลยเห็นไหม
นี่ของพี่เอริกเป็นปีสองพันสิบ ส่วนที่ของพัดถืออยู่เนี่ยเป็นปี สองพันสิบสองใช่นี่
สองพันสิบสองเออจะบอกว่าอันนี้คือได้ไม่ได้แบบว่าเดินไปขอรางวัลหน่อยครับ
เออ ไม่ใช่นะจ๊ะ
ไม่ใช่นะ จะบอกว่าคือเขาเช็คจากยอดขายนะคุณ ถ้าเกิดว่าขายไม่ดีจริง หรือว่าไม่มียอดซื้อซ้ำจริงเนี่ยก็ไม่ได้นะจ๊ะ
ใช่แล้ว ดังนั้นนะคะ ใครที่สนใจก็อย่าลืมติดต่อในรายการได้เลยหรือเบอร์โทรข้างล่างนี้นะคะเพราะว่ามาก่อนมีสิทธิ์ก่อนวันนี้แถมอะไร
ถูกต้อง วันนี้วันนี้โปรโมชั่นเลยบอกโปรโมชั่นเลยฮะ จากปกติหนึ่งกล่องอยู่ที่
จ้า
หนึ่งพันแปดร้อย บาท สองกล่องอยู่ที่
อ่า
สามพันหกร้อย บาท
อืม
เราแถมไปเลยดีกว่า
แถมอะไรอ่ะ
ซื้อกล่องใหญ่สองกล่องในราคา สามพันหกร้อย บาท
เออ
ดึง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 
นี
เราก็แถมกล่องใหญ่ไปเลยอีกหนึ่งกล่อง
่ เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ยแบบนี้แถม
ซื้อสองแถมหนึ่งเลยเหรอ
ซื้อสองแถมหนึ่งกล่องใหญ่ไปเลยก็กินได้สามเดือนเลยค่ะแค่
โอ้โห
สามพันหกร้อย บาทเท่านั้นน่ะ
เออ
ยี่สิบสายแรกยี่สิบสายแรกยี่สิบสายแรก
ยี่สิบสายแรกนะคะ คุณผู้ชม คุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจต้องรีบโทรมาเลย ซื้อสองแถมหนึ่ง มีที่นี่ที่เดียว
ใช่หรือว่าบางคนแบบ พอไหม
ไม่พอ
<laughs> พอไหม
เราไม่พอดิฉันไม่พอไม่พอค่ะ
ไม่พอใช่ไหม ไม่พอนะอ่านี่ดีกว่าเนี่ยผมให้ astaxanthin Day และ Night ไปด้วยเอาอย่างนี้เลยเนี่ยเออ
อุ้ยจริงเหรอเดี๋ยวนะ
เนี่ยแจกแจกไปไม่เป็นไร
ออกฟูรูฟิตเสร็จแล้วหน้าเด้งอีกด้วยเออ
หน้าเด้งไงสุขภาพผิวดีแล้วภายในของคุณผู้หญิงดีแล้วมันก็ต้องเปล่งปลั่งออกทางผิวหน้าถูกไหมฮะเพราะนั้นคือ astaxanthin Day และ
อืม
Night เลยฮะจะบอกว่ามันช่วยเกี่ยวกับเรื่องรอยย่นรอยยับรอยเหี่ยวย่นหรือว่าทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสได้นะจ๊ะอืม
เออใครที่สนใจตอนนี้ต้องรีบโทรมาอย่างที่บอก ยี่สิบ สายแรกเท่านั้นนะคะ ที่จะได้โปรโมชั่นนี้ไป
ใช่ ถูกต้องฮะแต่ว่าถ้าเกิดอย่างที่บอกนะคุณผู้ชายอยากไม่ทานนี่อยู่แล้วนะถ้าคุณผู้ชายไม่ทานก็นี่เลยฮะ
อืม
astaxanthin Day และ Night นะฮะมันเป็นเวชสำอางคุณทำให้บำรุงลึกถึงชั้นในของผิวเลยเออ
เออ ไม่ต้องไปเลซงเลเซอร์ให้เสียเวลา
ถูกต้องที่สำคัญนะถ้าเกิดว่าคุณไม่เชื่อนะคุณลองซื้อไปแล้วลองให้คุณแม่คุณน่ะที่บอกว่าสูงวัยแล้วลองดูนะ
อืม อือฮึ
ว่าเขาทาไปปุ๊บหนึ่งอาทิตย์เป็นยังไงรับรองคุณเห็นผลแน่นอน
เราท้าให้กับคุณพิสูจน์ <laughs> โอ้โหนี่
ถูกต้องเราท้าเลยคุณเราท้าได้เลยใช่
เรามาแบบสปอตโฆษณาถูกต้อง
คือปกตินะฮะจะบอกว่าเนี่ยปกติอ่ะมันก็ขายแพงอยู่คู่หนึ่งก็
อืม
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เลยเหรอ
ใช่แต่ทีเนี้ยเราบอกแล้วว่าผมเป็นคนจำเลขไม่ค่อยได้
อืม เออ
อันนี้ก็ หนึ่งพันแปดร้อย
อ่า
เพราะฉะนั้นอันนี้ผมก็ให้คู่เนี้ย หนึ่งพันแปดร้อย ไปเลย
โอ้โห แรงตรงนี้ สองพันเก้าร้อย เหลือ หนึ่งพันแปดร้อย นี่คุณลดกันอย่างนี้เลย
ใช่ไงเอาจะลดอย่างนี้แหละ
พี่ออฟได้ยินพี่ออฟคงร้องไห้ไปแล้วเออ
ไม่เป็นไรตอนนี้เขาบอกว่ากำลังเออลูกจ๋าอย่าเพิ่งเด้งนะจ๊ะอะไรอย่างนี้นะอย่าเพิ่งตกใจกับโปรโมชั่นนะอะไรอย่างนี้
อ๋อ เออ เออได้
ขอโทษนะฮะคือพันเก้าเอ้ยพันแปดร้อยบาทเนี่ยได้สองกระปุกแล้วยังไม่พอนะผมแถม
จ้ะ
เมื่อกี้ก็ต้องบอกว่าทำความสะอาดผิวหน้า
เออก่อนที่จะบำรุงลงไปสู่ชั้นผิวเราต้องล้างหน้าให้สะอาดก่อนอืม
ล้างหน้าก่อนใช่ผมก็เลยแถมสบู่หน้าใสนาซิสไปด้วยเลยนะฮะ
โอ้โห
ดีไหม
คุ้มสุดคุ้มเลย
แล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราออกต่างจังหวัดล่ะทำไงอ่ะ
เออ
เนี่ยผมก็อ่ะผมเอาคืนมาอีกเดี๋ยวอ่ะผมให้ไปเลยเนี่ย
เซ็ตพกพาไปอีกอืมคุณผู้ชมคะรีบเลยนะคะตอนนี้เพราะอย่างที่บอกไปว่ายี่สิบสายแรกเท่านั้นคุ้มมากๆคุณได้เซ็ตใหญ่อยู่บ้าน
ก็ เนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยฮะทั้งหมดตรงนี้เลยนะกระจุกนี้นะ
เออ
หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นคุณจะได้ทั้ง day cream และ night cream ที่สำคัญมีสบู่หน้าใสและขนาดพกพาไปด้วยรับไปเลยยี่สิบ
เออ โอ้โห
สายแรกในราคาแค่หนึ่งพันแปดร้อย
นี่
บาทโทรไปเลยนะจ๊ะที่ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ แปด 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 ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า เก้า เก้า
ใช่แล้วค่ะของดีมีจำนวนจำกัดยี่สิบสายแรกเท่านั้นอืม
จ้านะก็รีบโทรไปนะอย่างที่บอกคือหลายๆคนว่าเอ๊ะโทรไปทำไมสายไม่ติด
รีบเพราะว่าต้องย้ำๆนิดนึงเพราะอย่างที่บอกไปว่ายี่สิบสายแรกบางคนก็รีบเลยนะเพราะโปรโมชั่นในแต่ละสัปดาห์เนี่ยจะไม่เหมือนกันในแต่ละวันก็ไม่เหมือนกันด้วย
นั่นไง แต่ละวันไม่เหมือนกันหรอกคุณแล้วแต่ว่าผมจะจำอะไรได้
ใช่ คุณคุณคุณผู้ชมก็เลยบอกว่าแล้วฉันจะซื้อวันไหนดีเนี่ย
นั่นไง
โทรมาจองสิทธิ์ไว้ก่อนก็ได้นะคะชอบวันไหนก็ซื้อได้เลย
คุณก็ดูทุกวัน
ถูกต้องอืมเอาล่ะโอ้โหตอนนี้รู้สึกว่าเบรกแรกเราจะหมดเวลาแล้ว
อืม นั่น จ้าก็ไม่เป็นไรอาจารย์ไงก็ช่วงนี้ก็ขอสนับสนุนเนี่ยขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะจ๊ะก็คือนาซีนะจ๊ะแล้วกลับมาพบกับเราช่วงหน้าจ้ะ
เมื่อริ้วรอยแห่งวัยไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ทั้งแสงแดดและมลภาวะยังเป็นตัวเร่งให้ผิวถูกทำลายมากยิ่งขึ้น นาซิส ครีมบำรุงประสิทธิภาพสูงสุดที่ได้รับการคิดค้นจากสถาบันเครื่องสำอางชั้นนำจากญี่ปุ่น มีส่วนผสมเข้มข้นของสารแอสตาเซนทิน แอสตาเซนทิน สุดยอดสารต้านอนุมูลอิสระ เหนือกว่าสารต้านอนุมูลอิสระที่เคยมีมา ทำให้คืนความอ่อนวัยและความชุ่มชื้นของผิวอย่างรวดเร็วและเป็นธรรมชาติ จุดด่างดำและรอยหมองคล้ำจางลง นาซีส ครีมเดียวที่ไก่มั่นใจ ให้นาซีสช่วยปลอบประโลมผิวให้คุณดุจดั่งเจ้าหญิงสิคะ นาซีส ที่สุดแห่งความอ่อนเยาว์ เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดควรใช้ day cream คู่กับ night cream นาซีส
ทำงานด้านนี้บุ๋มต้องรอบรู้ทุกเรื่องค่ะ
แต่ไม่รู้สึกเบื่อเพราะสนุกกับงานตลอดค่ะ ผู้หญิงยุคใหม่สมัยนี้ไม่ได้เป็นแค่แม่บ้าน ดังนั้น working woman อย่างเราต้องรับผิดชอบมากขึ้น และต้องดูแลตัวเองให้ดีค่ะทำอย่างไรล่ะคะ ก็ออกกำลังกายไงคะ มีสมาธิกับตัวเองมากขึ้น และกินอาหารที่มีประโยชน์ยังไงล่ะคะ เคยได้ยินไหม You are what you eat และสิ่งดีๆเพื่อตัวเองอย่างนาซิสยังไงล่ะคะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนาซิสประกอบด้วยส่วนประกอบที่สำคัญ ห้า ชนิด มาเป็นผู้หญิงยุคใหม่ที่ใส่ใจทั้งความสวยงามและสุขภาพที่ดี พร้อมรับสิ่งใหม่ๆในทุกวันนะคะ พิเศษวันนี้นาซิสหนึ่งกล่องมูลค่า หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้น สำหรับ สามสิบ สายแรกแถมฟรีนาซิสกล่องเล็ก สิบ แคปซูลมูลค่า หกร้อยห้าสิบ บาท โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ แปด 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 และ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า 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 ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จัดส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ
เย่กลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะฮะในรายการ
แซ่บซ่านี่
แซ่บซ่าเยี่ยมเราก็จะทำอย่างนี้แหละฮะทุกเปิดตัวทุกช่วงไปเพื่อแบบว่าเผื่อบางคนแบบ
เออ เออ
ฉันจะหลับแล้วบ่ายโมงแล้วเพราะว่าทานข้าวอิ่มกันแล้วอย่างนี้นะ
โอ้ยแต่เรายังไม่ได้ทานเลยอ่ะ
นั่นไงเราก็จะต้องมาสร้างความคึกคักและความบันเทิงให้กับคุณผู้ชมก่อน
อืม ใช่แล้วนะคะมาข่าวนี้กันบ้างดีกว่าค่ะโอ้โหข่าวนี้ก็เมาส์กันกระจายเลยรู้สึกเบรกแรกเราจะคุยกันเรื่องผู้ชายเป็นผู้หญิงผู้หญิงเป็นผู้ชายแต่อันนี้นี่เขาบอกเลยว่าเขาสวยขึ้น
เขาสวยจริงอ่ะ
เออเขาสวยขึ้นนะ
หน้าเขาเรียวเล็กเลยนะคางแหลมเลย
ใช่แล้วนะคะนี่เลยนั่นก็คือคุณซานินั่นเอง เอ เอฟ เท่าไหร่นะเราจำไม่ได้ เอ เอฟ หก ปะ
เอ๊ะเหรอ
เอ เอฟ หก เอ เอฟ หก เออคุณซานิ เอ เอฟ หก นะคะตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าสลัดมาดทอมบอยออกไปจนไม่เหลือเค้าโครงเดิมนะคะสำหรับซานิ เอ เอฟ หก นะคะที่หลังๆเนี่ยหลายคนเห็นใน อินสตาแกรมเขาบอกว่าสวยขึ้นจนผิดหูผิดตาก็เลยไปถามซานิว่าเอ้ยเธอไปทำศัลยกรรมมาหรือเปล่า
ดูสิสวย เปล่านะฉันไม่ได้ทำฉันไม่ได้ทำของแท้เลยแค่ฉันแค่ไปฉีดโบท็อกมาเฉยๆอันนี้ไม่ใช่นะจ๊ะอันนี้ใบเตยใบเตย
เอ อ เออ ใบเตยคนละคนละค่ะคนละคนนะคะใบเตย
ใบเตยใบ
อันนี้อยู่ซานิอยู่นะซานิอยู่
ใบเตยแป๊บหนึ่งนะจ๊ะพี่รู้พี่รู้ว่าน้องมามารีบแล้วน้องมาแรงแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เออใบเตยรอก่อน เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบอกเขารอก่อนรอก่อนซานิมาก่อนเออเขาบอกว่าซา <laughs> ซานิเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ไปทำอะไรเลยเขาแค่ยอมรับว่าเขาฉีดโบท็อกซ์แต่อาจจะมีแบบว่าไปทำหน้าทำเลเซอร์บ้างทำทรีทเมนต์บ้างอืมใช่เขาก็เลยบอกว่าเขาก็เลยสวยผิดหูผิดตาแต่ไม่ได้ยัดนู่นยัดนี่เข้าใบหน้านะไม่มี
จ้า บำรุงนั่นเป็นเรื่องปกติ เอ๊ะความสวยของผู้หญิงนี่คือแบบว่าเขามีหวานใจหรือเปล่าอ่ะฉันเริ่มอยากรู้อ่ะ
โอ้ จริงเหรอ
ไม่รู้ไงฉันอยากรู้ว่าผู้หญิงส่วนคนต่อเกือบหลายๆคนนะถ้าเกิดว่ามีความรักเขาจะดูดีขึ้น
เออ เออไม่น่าละฉันดูแย่ลงเลยเพราะฉันไม่มีแฟน
ก็ฉันบอกแล้วว่าให้ร้องนี่ไปก่อนไงแฟนเคยมีแต่ตอนนี้นั่นเลิกไปแล้วงี้
เออนะเออแล้วเขาก็บอกว่านี่มีคนชมมากเลยว่าตอนนี้เนี่ยสวยขึ้นทั้งใน
อืม
อินสตาแกรม ที่เราเห็นอยู่หรือว่าจะเป็นในสื่อต่างๆนะคะก็เลยมีคนแบบไปถามเขาเยอะมากว่าเฮ้ยไปทำศัลยกรรมมาหรือเปล่าแต่ตัวซานีเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะว่าเออแบบมีคนชมว่าสวยขึ้นอะไรอย่างงี้ก็รับเอาไว้
เออ จ้ะ
และก็
บ้าเป็นฉันฉันก็รับนะ
เออหมาย
มีคนชมแล้วก็รับดิ
เออถ้ามีใครชมว่าฉันสวยขึ้นฉันก็รับนะ
แหม
แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยมีคนไปถามเขาเหมือนกันว่ามีคนติดต่อให้ถ่ายแบบเซ็กซี่หรือเปล่าซานิก็บอกว่ามี
โอ้แม่เจ้า
เออถ้าถ้าถ้าซานิถ่ายจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> อยากรู้
ฉันก็ยอมลงทุนไปซื้อให้เลยอ่ะให้ชีเลยเก้าเล่มเลยนี่มา
เออ โอ้ยจริงเหรอ
จริงบ้าคุณบอกว่าใครจะเคยเห็นบอกว่าซานี้นะช่างกล้าหาญบอกว่าใส่แบบวับวับแวมแวมเขาก็แย่แล้วล่ะ
เออ เออ ใช่ เออแต่เขาก็บอกว่ามีติดต่อเข้ามาแต่เขาก็แบบมันไม่ใช่ทางของเขาเขาก็เลยเออยังไม่เอาดีกว่าอะไรอย่างงี้
อ๋อ ซานี้พี่แนะนำนะถ้าเกิดน้องก่อนถ่ายน้องมาซื้อผลิตเนี่ยตะพันอาหารเสริมนาซิสไปทานนะมันจะได้แบบว่า full firm fit
เอออกอึมเออ
อะไรอย่างนี้นะ
อะไร
<laughs> แล้วค่อยไปถ่ายเออ
เออแล้วเขาก็บอกว่าแต่มีบางงานที่แบบอยากจะให้โชว์นิดๆหน่อยๆเขาก็ทำให้แต่ก็ไม่ได้โชว์มากจนแบบโอ้โหทะลักทลานเหมือน บี อาร์ จี เมื่อกี้เออก็ไม่ได้โชว์ไม่ได้แบบว่าโชว์มากอะไรอย่างนี้อืมแต่เขาบอกว่าถามว่าอยากถ่ายไหมอยากถ่ายแต่ตัวเองก็ไม่กล้าเหมือนกัน
อ๋อ อืม อ๋อไม่จริงหรอก
อืมอันนี้คือซานินะคะแล้วเขาก็ยังมีสัญญาอยู่กับ True True เอเอฟ
ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด
ยังไม่หมดนะคะเหลืออีกหนึ่งปีด้วยกันแต่เขาบอกว่าแฟนเพลงของซานิเนี่ยเตรียมตัวได้เลยอดทนอีกนิดนึงจะได้ฟังเขาเรียกว่าซิงเกิลของเขาแน่นอนถูกต้อง
ซิงเกิลใหม่ เออ เนาะอย่างนี้นักร้องเข้ามาเยอะแยะเต็มไปหมดบ้านเราเด็กเก่าเด็กใหม่บอยบงบอยแบนด์เด็กเดียวๆมาโอ้โหเยอะ
อ่า ตอนรู้สึกว่าตอนนี้เป็นเดอะสตาร์
เยอะมากเชียร์ใครเชียร์ใคร
เออเดอะสตาร์น้องนิชคุณตกรอบไปแล้วรอบแรกเลย
ถูกต้องตอนนี้ฉันก็เชียร์น้องดีหมายเลขหนึ่ง
เออเนี่ยอันนี้นะคะก็ประกวดเข้ามากันเรื่อย
ฉันก็พิมพ์ส่งทุกวัน ใช่ใช่ไงก็ร่วมร่วมโหวตโหวตให้น้องดีนะหมายเลขหนึ่งนะ
ๆจ้าโอ้โหไม่ค่อยเท่าไหร่เลยฝากผ่านรายการนี้เลย
ใช่ฉันก็ตามเชียร์มาตั้งแต่ตั้งแต่เขาประกวดเด็กอะนักร้องเด็กอะช่องเก้าอะ
อืม
Have Have a good dream อะนั่นแหละ
เอออันนี้นะคะใครที่อ่าใครที่อยากติดตามทั้ง The Star แล้วก็ เอ เอฟ ยู ก็อย่าลืมติดตามผลงานกันด้วย
ใช่ส่วนน้องคริสก็ตกรอบไปแล้วเหมือนกันนะจ๊ะ <laughs> หัวเราะแบบสะใจมากเลย
เออ เออเออนะอืม
<laughs> เขาเก่งนะพูดไทยชัดกว่าหลายๆคนนี้เป็นคนไทยอีกอะ
ใช่ถูกต้องนักร้องนี่เก่งมากๆเลยนะเขามีความสามารถจริงๆอืม
ใช่ไงอืมอ่ะอ่ะอันนี้มาละเมื่อกี้ฉันก็พูดนักร้องด้านนี้ก็เป็นนักร้องละอันนี้ก็
มา เหรอใช่เหรอฉันไม่ใช่ดาวมายุรีนะเออ
อ้าวเหรอนี่ฉันก็มีแบบว่าเพื่อนร่วมค่าย <laughs> เพื่อนเพื่อนร่วมในวงการของคุณก็มาเหมือนกัน
อ่าใครอ่ะชิมิชิมิไม่ใช่
ใบเตยอาสยามจ้าเออ
อ๋อเขาร้องเพลงอะไรนะเขาร้องเพลงอะไรนะ
<laughs> ลกอกลกอกอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้นะเออ
อ๋อเพลงใหม่ใช่ไหมเพลงใหม่เพลงใหม่แล้วเพลงเก่าที่เขาดังๆเพลงอะไรอะ
ลกอกจ้าอย่างเงี้ย
เช็คเรตติ้งเออเช็คเรตติ้งนี่
เออ เนี่ยนะก็อันนี้รูปที่เห็นก็คือ
ไม่ใช่ใบเตยแน่นอนเลยเรียบร้อยขนาดนี้ต้องไม่ใช่นาง
คนกลางอ่ะกับคุณพ่อคุณแม่ใช่เพราะอันนี้คือกลางวันเนี่ยภาคตอนเช้าก็ไปทำบุญเออทำบุญอะไร
อืม อ๋อ
จัดงานปาร์ตี้วันเกิดแบบแซ่บๆนั่นนะคือชายหนุ่มของเขานะจ๊ะ
นี่ ใช่อะเออน่ารักเนอะน่ากินมากเลย
น่ารัก ใช่ไหมอืม
อืมน่ากินมากเลย
ถูกต้องจะบอกว่าใบเตยอาสยามนะฮะคือเขาจัดวันเกิดของเขานะจ๊ะได้อย่างแซ่บเวอร์มากนี้ก็คือคนร่วมงานนะจ๊ะ
<laughs> อืม
เรียกได้ว่าวันเกิดเนี้ยนะฮะคือทำได้ happy สุดๆสำหรับลูกทุ่งนักร้องสาวเซ็กซี่ดูสิเอ๊ะนั่นมันเค้กวันเกิดหรือมันเค้กงานแต่งวะ
เออ เค้กเค้กวันเกิดรู้สึกว่านางจะฉลองครบรอบอายุ ยี่สิบห้า ปีโอ้นางก็ยังเด็กอยู่เลยนะ
โอ้ดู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 อันนี้คือเจ้าบ่าวเจ้าสาวกำลังร่วมกันตัดเค้ก
ไม่ใช่ ไม่ใช่เค้กของเขาเนี่ยก็มี
อ้า ว โอ้ยตายแล้ว
มีหลายคนไปร่วมงานนะคะไม่ว่าจะเป็นนี่เลยโอ้โหทั้งป๊อปปี้วง
อันเนี้ย
ที ทูวัน
อ่าก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผลิตผลของอาสยามทั้งนั้น
เออเป็น เออมี อาร์ เอส ด้วยมีแจมเนโกะจัมเนยเนโกะเนโกะจัมแล้วมีใครอีกอะใช่
โอ้ ดารงดาราก็เพียบนะจ๊ะเออที่เป็นข่าวหรือไม่เป็นข่าวนี้
อันอันนี้นกกี้ตีสิบที่ไปทำศัลยกรรมมาดิฉันอยากได้หมวกเขามาก
ตายแล้วตอนแรกตอนแรกฉันนึกว่าใครดูไหม
ใครอะ
ใหม่เฉลิมปุระ
ไม่ใช่โอ้ยนะอันนี้นางไปทำศัลยกรรมยกหน้าใหม่มาข้างๆนี่ก็น่าจะเป็นพายมันที่เป็นไอ้นักแสดงใหม่ช่องสาม
อ่า อ่าอ่าใช่ใช
อ่าแล้วก็เพื่อนสนิทเขาอันนี้ทั้งแก๊งเลยอันนี้เนยกับ
่
แจมเนโกะจัมก็มาร่วมแสดงแล้วก็อ้วนรังสิต
อ่านั่นแหละฉันกำลังมองว่าผู้ชายคนนั้นคือใคร
เออ อ้วนรังสิตนะจ๊ะดาราช่องเจ็ดก็ไปร่วมแสดงความยินดีด้วยโอ้โหทั้งเซเลบทั้งดาราไปกันเพียบเลย
ก็ ถูกต้องฮะเพราะนั้นก็คือหนุ่มดีเจแมนเนี่ยที่เขาเป็นแฟนกันเนี่ยก็ต้องบอกว่าตามประกบนิดนึงนั่นใครอ่ะจะมาสวยแข่งเหรอ
เออ เออสวยมากเลยอะ
ชีอลังกว่าไหมนั่นน่ะชุดน่ะ
เออ
ไปเตยยอมแพ้ได้ไงเนี่ยหนู
อันนี้รู้สึกจะเป็นคนชื่อพิมพ์ดาวบางที่ตอนนี้มีละครอยู่ช่องสามตอนเย็นๆแต่ก็ยังเป็นน้องใหม่
โอ๊ยตายแล้วชีก็แต่งแซบเหมือนกันนะชุดอ่ะ
ใช่อันนี้นางก็เป็นเซเลบริตี
มีหม่งมีหมวกอย่างเงี้ย
เออตอนนี้นางกำลังคิดน้ำหมวกปานามาแฮท
แต่ฉันคืองงว่าชีเป็นอะไรกับจัสปาวหรือเปล่า <laughs> ฉันเห็นถือของขวัญไปให้อ่ะ
เออแหมอาเขาก็โปรโมทบ้างอะไรบ้างเออนะก็อันนี้นะคะสำหรับงานวันเกิดของใบเตยอาสยามรู้สึกจะธีมเขาจะเป็นสีขาว
อ๋อ ใช่
แล้วจัดกันที่โฟร์ดินเนอร์มั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะ
จ้ะโหยนี่คุณหลังเมื่อเออเมื่อกี้ข่าวไปแล้วเนี่ยข่าวใบเตยไปแล้วเนี่ย
อืม เออ
นี้ก็มีแบบว่าแรงๆแซ่บๆเหมือนกันคืออะไรอ่ะ
อะไรหรอ
มันมีแววมาเกี่ยวกับคุณวูดดี้อ่ะ
คุณวูดดี้
วันนี้เนี่ยเริ่มเริ่มแล้วเนี่ยคุณงานแต่งเขาว่า
เฮ้ยจริงเหรอ
งานแต่งเขาเริ่มแล้วนะบ่ายโมงเนี่ย
อ๋อจริงอ่ะ
จริง
วูดดี้เขาเป็นผู้หญิงผู้ชายตอบก่อนอันนี้เราอยากรู้ว่าคุณผู้ชมก็อยากรู้ตกลงเขาเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย
รักคุณเท่าฟ้า
วิแรงตรงนี้แหละ
ผมพูดได้แค่นี้รักคุณเท่าฟ้า
โอ้เนี่ยนี่เขามีการ์ดอันอันนี้คือการ์ดแน่ๆเลย
นี่คือการ์ดคุณก็คิดดูแล้วกันส่งมาปึ้ง
เฮ้ยไม่มีวี่แววเลยนะ
ขอเรียนเชิญ ใช่ไงที่สำคัญคือเขาบอกว่าหนุ่มนอกวงการด้วยแล้วเขาก็ไม่แถลงไม่อะไรต่อเลยนะคุณว่า
อืม
อะไรงานอะไรโปรโมทอะไรหรือเปล่า
เขาเชิญสื่อเยอะไหมอะพี่เอริก
ที่สุดครับ
เฮ้ยจริงเหรอใช้เวลาแป๊บเดียวในการเชิญสื่อเนี่ยนะ
ใช่คุณ ประมาณเต็มที่เดี๋ยวนะที่ผมนั่นได้รับมาก็ประมาณสองวัน
โอ้โห
สายฟ้าแลบปะล่ะ
เออเออสายฟ้าแลบจริงๆนี่เลยนะคะ
อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้คือช่างทำผม
เอ้ยอันนี้หรือเปล่าไม่ใช
เอ๊ะอันนี้ฉันไม่ใช่อันนี้ลูกลูกลูกคุณนกนะ
่ ใช่หรือเปล่าเป้ย อ๋อ หน้าเหมือนแฟนของเป้ยปานวาดเลย
ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดอ่ะ อ๋อเหรอนี่นี่อันนี้ป่ะเนี่ย
ไม่ใช่แฟนเขาอันนี้บัวขาวเธอ
<laughs> ว้ายอย่างเงี้ยนะ
เออตายแล้วนึกว่าแต่งกับบัวขาว
บัวขาวเนี่ยพี่อ้วนรีเทิร์นอ่ะชอบนะฉันจะบอกให้
จริงเหรอเอ้ยเขาก็ตอนนี้ก็ร่ำรวยไปแล้ว
เออชีวิตถึงไหนฉันไม่รู้นะ
เออตอนนี้ก็ร่ำรวยไปแล้วพี่บัวขาวอ่ะตอนเดี๋ยวเรามาดูกัน
เนี่ยฉันบอกกันว่ารักคุณเท่าฟ้าเห็นไหมแล้วก็สรุปก็จะมาจบภาพอย่างเงี้ยบนเครื่องบินไป
เออ ใช่ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่างานแต่งของพี่วูดดี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างรับรองเลยว่าคืนนี้สื่อก็ต้องออกแน่นอน
ใช่ไงแค่นี้คือฉันก็งงอยู่ว่างานแต่งจริงหรอเธอจะมาโปรโมทอะไรให้ฉันฟังกันอีกหรือเปล่าเธอจะมาล่อลวงให้ฉันไปร่วมงานหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ติง เออหรือว่าจะเป็นงานอะไรสักงานเดี๋ยวเราไปดูกัน
นั่นไงถ้าฉันไม่ติดวันนี้นะปิดรายการให้คุณผู้ชมนะฉันก็ตามไปเมาส์มอยถึงที่แล้วเนี่ย
เออเดี๋ยวเราส่งพี่เต๋าไปก่อน
อืม ว่าไง พี่เต่าก็ไม่อยู่นะอยู่กับคุณแม่น่ะอีกช่องนึงน่ะไม่ยอมโผล่มาหาลูกมั่งเลยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
เออ เอ อเอาละคะผ่านรายการนี้กันเลย
ใช่
อืมเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาติดตามกันนะคะว่าข่าววิวาห์สายฟ้าแลบของคุณวูดดี้เนี่ยจะจริงหรือเปล่า
ถูกต้องฮะก็คือเราก็ไม่รู้แหละวูดดี้เขาก็นะหุ่นเขาก็อึมอยู่นะคุณหุ่นเขาก็ดีนะ
อืม เออแต่ดิฉันก็ชอบเขานะ
ใช่ไงฉันชอบตั้งแต่ตั้งแต่ไปเอ่อสนามฟุตบอลที่หนึ่ง
อืม อุ้ยตายแล้วแรงตรงนี้แหละ
แล้วแบบว่า